โกโก้อยู่ไหนวะ เอ๊ะ ใครชื่อโกโก้นะ อ๋อ หนูเหรอคะลูก อ๋อ รู้ชื่อตัวเอง โอ้ นี่ดูเด็กๆนอนสบายเลย ดูโกโก้จังสิ โกโก้นะ ตอนเช้ากินข้าวเสร็จหายไปครึ่งวันเพิ่งมาโผล่เนี่ย ตอนนี้กี่โมงอะตอนนี้จะบ่ายอยู่แล้ว เนาะ กินเสร็จแล้วหาย ไม่รู้หายไปนอนตรงไหน ห้องน้ำหรือตรงไหนก็ไม่รู้ แม่หาไม่เจอ แต่ก็อยู่ในบ้านนี่แหละ ไม่ได้ปล่อยออกข้างนอก แต่ด้วยความที่แบบ มันก็หลบตำหลืบตำซอกตำมุม เราก็ว่า เอ๊ะ แมวเราหายไปไหน เนี่ยตื่นแล้ว ตื่นแล้วก็มานั่งเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ แต่งหน้าแต่งตา พอเปิดแอร์แล้วก็มานอนเนี่ยบนที่นอนนะคะ นะคะโกโก้จ๋า ว่าไงคะโกโก้คนสวย รู้ชื่อนะคะโกโก้เนี่ย โกโก้รู้ชื่อนะคะ พูดคำว่าโกโก้ไม่ได้ ชอบหันมามองหน้า ใช่ไหมคะลูก <laughs> โกโก้ชื่อหนูนี่นา ใช่ไหมโกโก้จัง ชื่อของหนู ชื่อของหนู เฮ้ย ชื่อของหนู หนูชื่อโกโก้ค่ะ หนูเป็นเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักค่ะ ดูโชคดีกับ โอ้ยน้องของโชคดีนะคะ ชื่อน้องสามนะคะ โอ้ยหน้าตาตาหวานนะน่ารักนะ แต่มันดื้อดูโชคดีดิ หลับพิมพ์ใช่ โชคดีเป็นแมวนิสัยดี โอ้ยรักน้อง